เราเป็นงานก็เก่งไปไม่มีเบื่อกับความสนุก KHAZAN ว่าความไฟจะตายกี่ครั้งก็ยังลุก นักเรียนจะไม่ยอมแพ้เจอศัตรูก็ไม่ถอยหลัง ก็ไม่ถอยหลังพร้อมทวงความมันไม่มีวันอยู่เงียบอย่างมืดชะมัง KHAZAN KHAZAN นักรบพนุร้ายทวงความมันไม่กลัวถูกทำลายความตายก็เป็นแค่หัวนี้อย่าลืมว่าฉันคือใคร เกมนี้ไม่มีวันหมดลาสนุกไปกับความเสี่ยง ทุกครั้งที่เจอปัญหาก็พร้อมจะลุยเธอเข้าใจไหม เกมนี้คือชีวิตไม่เคยรู้สึกว่าเป็นสิ่งผิดหัวใจฉันเต็มด้วยสารเสพติด KHAZAN คือชัยชนะที่ลิขิต KHAZAN KHAZAN นักรบอนุรักษ์ทวงความมันไม่กลัวถูกทำลายความตายก็เป็นแค่หัวนี้อย่าลืมว่าฉันคือใคร KHAZAN KHAZAN นักรบพนุร้ายทวงความมันไม่กลัวถูกทำลายความตายก็เป็นแค่หัวนี้อย่าลืมว่าฉันคือใคร
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพูดคุยกับตัวเกมที่เพิ่งปล่อย demo นะครับมาให้เหล่าเกมเมอร์ได้ทำการทดสอบลองเล่นกันดูก่อนเลยนะครับขอพักเบรกในเรื่องของตัว Dragon Ball Sparking หรือว่า Silent Hill กันไว้หน่อยนะครับผมเองยังไม่ได้พูดเลยนะครับแต่ก็เก็บข้อมูลมาฝากเพื่อนๆบ้างแล้วนะครับกับในการลงพื้นที่นะครับแต่ในวันนี้นะครับก็เรียกว่าตัวเกมที่ชื่อว่า The First Berserker KHAZAN นะครับก็เพิ่งปล่อยตัวเวอร์ชัน demo นะครับ Beta Test มาให้เหล่าเกมเมอร์ได้ทำการทดลองสัมผัสกันนะครับเรียกว่าตัวเกมนี้รองรับเกือบจะทุก multi-platform นะครับขาดแต่ทางฝั่ง Nintendo Switch นะครับตัวเครื่องอ่า Xbox Series ก็รองรับ PlayStation ห้า ก็รองรับทางฝั่ง พี ซี ก็รองรับนะครับแต่ตัวนี้ผมทำการลง Register ไว้ในตัวแพลตฟอร์มของทางฝั่ง PlayStation ห้า นะครับก็จะเอาตัวความรู้สึกและก็ประสบการณ์นะครับที่ได้ลองสัมผัสตัวเกมนี้มาฝากเพื่อนๆกันก่อนแล้วกันนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องบอกว่าตัวเกม KHAZAN ตัวนี้ก็เป็นเกมฟอร์มยักษ์นะครับของทางฝั่งประเทศเกาหลีใต้เขาเลยนะครับของค่าย Nexon ก็คงคุ้นเคยกันดีและตัวเกมนี้ก็เรียกว่าไปเปิด ในงานอีเวนต์ใหญ่ๆนะครับงานเกมต่างๆนะครับค่อนข้างที่จะหลายงานแล้วด้วยเหมือนกันนะครับและล่าสุดถ้าใครไปประเทศญี่ปุ่นมากับงานโตเกียวเกมโชว์นะครับก็คงจะได้สัมผัสนะครับลองเล่นตัว demo ของตัวเกมนี้กันแล้วบ้างอย่างแน่นอนนะครับสำหรับบางคนไปนะครับก็เรียกว่าใครไปนะครับผมไปเนี่ยโอ้โหของแถมแจกเพียบนะครับกับบูธของเกม KHAZAN นะครับใหญ่โตอลังการนะครับใครเข้าไปได้ลองสัมผัสโอ้โหได้แบบ คุ้มๆนะครับกับตัวเกมนี้นะครับแล้วก็ วันนี้นะครับเราเองก็ได้เล่นบ้านสบายๆนะครับเอนหลังโซฟาเล่นบนตัวสมาร์ททีวีใหญ่ๆได้โดยที่ไม่ต้องเร่งรีบนะครับไม่ต้องเร่งรีบสบายๆเลยนะครับพูดถึงในเรื่องของตัวภาพกราฟิกนะครับอย่างที่บอกไปนะครับค่อนข้างที่จะจัดจ้านนะครับอยู่ในเกณฑ์ระดับที่เป็น A แหละนะครับแล้วก็ใช้เทคนิคในเรื่องของตัว cel shade ให้ดูเหมือนกับเป็นแอนิเมชันแอนิเมชันประมาณหนึ่งนะครับผมก็เชื่อว่าทางค่าย Nexon เองก็คงจะนำเอาตัวลักษณะแบบนี้ไปทำการต่อยอดนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวลายเส้นนะครับหรือเรื่องของตัวการออกแบบต่างๆก็คงจะสามารถนำไปต่อยอดใน product สินค้าอื่นๆของทางค่ายนี้ได้อีกเยอะแยะอย่างมากมายนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวคุณภาพนะครับของตัวเกมนี้นะครับหลังจากที่ผมได้ลองเล่นแต่ยังไม่ได้ไม่จบนะเพื่อนๆเล่นไปได้สักระดับหนึ่งก็พอที่จะรับรู้ได้นะครับว่าเรื่องของตัว performance สำหรับตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่าง PlayStation ห้า นะครับต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะมีการ optimize มาแบบนี้เลย ค่อนข้างที่จะดีนะครับไม่รู้ว่าทาง PlayStation จะไปขัดเกลาด้วยหรือเปล่านะครับคอยเข้ามามอนิเตอร์ด้วยหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมลองปรับในสองโหมดนะครับในโหมดของตัวเน้น frame rate นะครับที่ระดับ หกสิบ เฟรมลื่นๆอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็เน้นของตัวภาพกราฟิกนะครับกับตัว Quality ก็ต้องบอกนะครับว่าพอเป็น Quality หรือว่าเน้นในเรื่องของความคมชัดของตัวภาพกราฟิก ค่อนข้างที่จะดูแล้วไม่ได้มีความแตกต่างกับในเรื่องของตัวเน้น frame rate มากเกินเกินไปนะครับมากจนเกินไปถ้าจับผิดรายละเอียดเล็กๆน้อยๆก็จะเห็นนะครับว่าอ่ามันจะมีความเบลอนะครับมีความฟุ้งบ้างอะไรประมาณนั้นนะครับกับความแตกต่างนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัว frame rate นะครับที่มันจะเห็นอย่างแตกต่างเลยนะครับถ้าเน้นภาพกราฟิกก็ frame rate ก็จะอยู่ประมาณสามสิบนะครับประมาณสามสิบแต่พอมาเน้นในเรื่องของตัวเน้น frame rate ปุ๊บโอ้โหหกสิบผมก็เลยเล่นในตัวเน้น frame rate นะครับดูแล้วค่อนข้างที่จะไม่ได้เห็นความแตกต่างมากสักเท่าไหร่นะครับมากสักเท่าไหร่ก็ของขอยกนิ้วให้ในตรงส่วนนี้นะครับกับทางค่าย Nexon นะครับแล้วก็ ตัวเกมนะครับระบบของตัวเกมเห็นแบบมุมมองบุคคลที่สามนะครับหรือว่าเป็นตัว trailer นะครับที่เพื่อนๆเห็นตัว teaser ต่างๆเนี่ยอาจจะนึกว่าแบบเกมแนวแอคชั่นจ๋าๆเลยไหมตอนแรกผมก็คิดแบบนั้นนะครับนึกยังติดภาพลักษณ์ของตัวเกมอย่าง God of War อยู่ไงนะครับนึกว่าแบบเข้าไปแหนบแบบสายรัวเข้าสายแบบวงในฮุกวงในเลยใช่ไหมครับโอ้โหพอมาถึงปุ๊บอ้าว หัวร้อนซะแงะซะแล้วนะครับเรียกว่ามันพอมีกลิ่นอายของตัวเกมอย่าง Elden Ring อยู่พอสมควรนะครับพอสมควรแต่ถ้าใครที่เล่นตัวเกมอย่าง Black Myth Wukong เพิ่งจบมาอะไรแบบนี้นะครับผมก็เชื่อว่าก็ปรับตัวได้ไม่ยากมากนะครับไม่ได้ไม่ได้ยากมากแต่จะใช้เทคนิคแบบแนวลุยดะนะครับเข้าคุกวงในนะครับสายนัวเนี่ยไม่ได้เลยนะครับเพราะตอนแรกผมก็สายนัวไปนะครับแต่พอใช้ไปแล้วมันไม่ได้นะครับมันไม่ได้ก็ต้องคอยที่จะอาศัยจังหวะนะครับไม่ว่าจะเป็นการหลบหลีกนะครับการปัดป้องการป้องกันต่างๆนะครับแล้วก็คอยจังหวะที่จะค่อยๆต่อทีละนิดทีละน้อยหรือว่าจะแบบ อาศัยจังหวะแบบโจมตีหนักเข้าไปทีเดียวเลยก็ได้เหมือนกันนะครับก็ได้เหมือนกันส่วนในเรื่องของตัวบอสรองนะครับผมยังไม่ถึงตัวบอสหลักนะครับก็ถือว่าตึงๆมือนะครับตึงๆมือแต่ว่าพอตายไปได้สักประมาณสัก สี่ห้ารอบก็ค่อนข้างที่จะรู้ทิศทางนะครับว่าเราเองต้องใช้ความใจเย็นความรอบคอบนิดนึงนะครับอย่าไปแบบผีผามนะครับแต่ถ้าอยากจะผีผามก็ตัวเกมก็มีในเรื่องของการอัปเกรดนะครับในเรื่องของตัวค่า stamina ต่างๆนะครับให้มีความแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับหรือว่าจะเป็นในเรื่องของการอัปเกรดหรือว่าการสวมใส่ของตัวอาวุธนะครับก็เรียกว่าอาจจะทำให้สายฟาร์มเนี่ยก็อาจจะชื่นชอบก็ได้นะครับมีกลิ่นอายของแบบแนว อาร์ พี จี อาร์ พี จี เข้ามาในระดับหนึ่งนะครับก็เรียกว่าถ้าเกมนี้ใครที่ชื่นชอบตัวเกมอย่าง God of War นะครับ Black Myth Wukong นะครับหรือว่าจะเป็น Elden Ring ผมเชื่อว่า สาม อย่างนี้เข้ามารวมอยู่ในตัวเกมอย่างตัวเกม KHAZAN ได้เลยนะครับได้เลยนะครับแต่ในแง่เรื่องของตัวข้อด้อยล่ะข้อติแล้วกันนะครับที่ผมเห็นในตัวเวอร์ชัน demo นี้นะครับแต่ก็เราก็คงจะบอกได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะมันยังเป็นตัวเวอร์ชัน beta test อยู่ใช่ไหมครับก็ในเรื่องของตัว movement นะครับการเคลื่อนไหวอ่ะโอเคถึงตัว speed ของตัวเกมนั้นดูแล้วจะมีความเร็วมากกว่าตัวเกมอย่าง Black Myth Wukong หรือว่าจะเป็น Elden Ring ก็ตามนะครับแต่ผมกลับมองว่า ไอ้ความเร็วตรงส่วนนี้อาจจะมองว่าเป็นคือข้อดีนะครับแต่พอมันมีความเร็วมากขึ้นในเรื่องของอ่าการเคลื่อนไหวท่วงท่าต่างๆดูแล้วมันยังค่อนข้างที่จะดูแข็งๆไปอยู่นิดนึงนะครับไปอยู่นิดนึงนะครับแต่มันก็ยังบอกไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไงครับเพราะว่าตัวเกมในลักษณะแบบนี้ส่วนมากนะครับความพีคของตัวเกมนะครับหรือว่าความสนุกของระบบของตัวเกมที่มันจะมีความสมบูรณ์มากเนี่ยมันจะเริ่มค่อยๆเพิ่มทวีคูณทีละนิดทีละนิดนะครับมันอาจจะมาในรูปแบบของตัว skill นะครับหรือว่าในเรื่องของตัวอุปกรณ์สวมใส่นะครับที่มันจะช่วยยกระดับนะครับในการออกท่วงท่าหรือว่าแสดงท่วงท่าต่างๆที่มีความอลังการมากขึ้นกว่านี้เข้ามาให้เห็นก็ได้นะครับซึ่งผมเชื่อว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้นอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องรอดูกันนะครับในปี สองพันยี่สิบห้า กับตัวเกม The First Berserker KHAZAN ตัวนี้นะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ได้ลองเล่นตัวเวอร์ชัน demo demo มาก่อนอ่ามาก่อนตั้งแต่งานโตเกียวเกมโชว์นะครับหรือว่าจะเป็นงานอื่นๆจนมาถึงตัวเวอร์ชัน Beta Test วันนี้นะครับก็เข้ามาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้นะครับสำหรับผมเองผมเชื่อเลยนะครับในปีหน้าเพื่อนๆอาจจะมีอีกหนึ่งเกมที่จะให้ได้เล่นกัน แล้วก็อาจจะหัวร้อนได้ด้วยอีกเหมือนกันก็ได้เหมือนกันนะครับกับตัวเกม The First Berserker KHAZAN นั่นเองนะครับสำหรับในค่ำคืนนี้ผมเองก็ต้องขอตัวแวะกันไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีช่วงไลฟ์สดนะครับพูดคุยกับ พี่น้องเกมเมอร์นะครับที่จองเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation ห้า Pro ในประเทศไทยเราแล้วนะครับว่ามีความรู้สึกยังไงกันบ้างทำไมถึงอยากจะอัปเกรดนะครับในการเล่นตัวเดิมมาเป็นตัว Pro เลยใช่ไหมครับหรืออาจจะเพื่อที่จะเล่นตัวเกมอย่าง KHAZAN นี้ก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับในวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ